สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันในดีกาบุตตันกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีตู้ใหม่ที่สรุปเข้ามานะครับ ซึ่งที่ผมไปคำนวณการันตีคือ 3,150 นะครับ ซึ่งผมคิดว่า ด่วนนะ เก็บการันตีทันไหมเนาะ อ๋อ นี่ค้าคูณ2ด้วยนะครับผม 20 30 ได้อีก30ได้ประมาณอีกสัก500อาจจะพอการันตีนะ ผมว่าเก็บทันนะ ถ้าสมมติไม่ได้อะน่าจะเก็บทันอยู่ หรือว่าผมไว้เข้าข้างตัวเองวะ เพราะว่ามันอยู่เดือนเต็มไหมนะทุกคน ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่ามันอยู่เดือนเต็ม วันนี้วันที่ 17 มิถุนายนนะ อยู่ถึง 17 เดือนหน้าเลยนะครับ ก็คืออยู่เดือนเต็ม การันตีอยู่ที่ 3,150 เพชรนะครับ แต่อยากให้ถึงการันตีนะ ผมก็คิดว่าผมน่าจะเก็บทันนะ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง 50 แรกขอออกเลย โอ้โห ธง 50 แรกยังยิ้มยิ้มอยู่ ธงดำไม่มีอะไรข้าม แต่ที่จริงถ้าใครที่แบบว่าอยากได้รุจิด้วยผมว่ามันเปิดได้2เด้งมันก็ดีนะ เฮ้ย โอ้ธงดำว่ะ โกรธเลยอย่างงี้โกรธเลย โอ้โห 100 เพชรหายไปในระยะเวลาอันสั้นนะทุกคน เพราะอันนี้มันการันตีด้วยเศษนะครับ เฮ้ย ทองดอมไม่ใช่ดิ ผมบัตรทองให้ลุ้นตลอด นี่มาไม่มีจินเบด้วย ผมบอกเลย 27 GR มีสิทธิ์ได้ลุ้นครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นนะ ดึง มีสิทธิ์ได้ลุ้น สายโล่ โอ้โห ใครครับเนี่ย บิ๊กมัม เอาตัวท้าย ตัวอะไร หายฉายวันนี้ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย เพราะว่ามัน 250 ได้ 20 เอ้ย ได้ 40 เศษนะครับ ผมไปคำนวณแล้ว มันจะอยู่ราวๆ 3,150 เพชร นะครับ ที่ผมไปคำนวณนะ การันตีนะครับ โกน โห เลขจะเหลือหลักเดียวแล้วอ่ะที่จะเหลือเลข1แล้วอ่ะ ออกเร็วได้ไหม โอ้ เกลือว่ะรอบนี้ ผมให้เกลือผมเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย ยังว่ะ โอ้โห เหลือ19แล้ว เฮ้ย มาหน่อย โอ้โห โกน โอ้ ผมอยู่นอกสถานที่ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนนะ โอ้โห คนเดียว ที่เคยคุ้น ที่คุ้นเคย มีโรบิน โอ้โห เนี่ยผมดูแค่สมบัติผมก็รู้แล้วว่ามันเกลือนะครับ โอ้โหโคตรเกลือ เฮียโคตรเกลือเลยทุกคนช่วยด้วย ไม่มีได้ลุ้นเลยว่ะ ไม่ได้ลุ้นว่ะโอ้โห โอ้โหสองเท้าล้วนทุกคนดูดิ นี่มันใช่เหรอวะ โหเหลือ1,600แล้วทุกคน ได้ลุ้นหน่อยรอบนี้ มาแล้วมั้ง ทองแดงก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับทองแดงก็มีสิทธิ์ลุ้น มาแล้วมั้งโอ้โห14 GR ว่ะ โอ้โหข้ามเลย ไม่ออกแล้วเปล่าวะ หมัด โอ้โหเอส เฮ้ยแฟรงกี้ โอ้ โหออก4ดาวอย่างเยอะ แล้วมาทำไมครับเนี่ย ผมไม่ได้อยากได้ เชี่ยแป๊บแป๊บกูจะหายไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย500เพชรไม่ดิ700-600แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่จินเบก็จะ เกลือนะครับค่าได้จินเบก็คือเกลือ คาริบูมาทำไมครับเนี่ย เหมือนมันจะหมดตูดว่ะ เหมือนผมจะหมดตูดว่ะทุกคน ผมว่าสูตรตอนนี้ไม่น่าช่วยแล้วว่ะ ได้เก็บมาอย่างยากลำบากเฮ้ย โอ้โห200แล้ว เหี้ย เริ่มนิ่ง เฮ้ยมีสิทธิ์เว้ยเฮ้ย อย่างนี้มาละ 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 มาละโอ้โหมาละ มาเลยมาเลย เค็มอะ เค็มอะ <laughs> มาละมาละเกลือเฮีย <laughs> แล้วมันดูมันออกดิหมัดคู่แล้วออกเป็นอะไร โอ้ โอ้ โอ้เอาดีๆ <laughs> เอาดีๆเหลือให้ผมสักพันได้ไหม เฮ้ยมาแล้วค้าง เฮ้ย นี่มาจริง27 GR เฮียไม่มาวะ ไม่น่าแล้ววะ โอ้ โกน เรียบร้อย โกน กูเปิดถูกไหมเนี่ยกูคิดถูกไหมเนี่ยที่กูเปิดเนี่ย มันจะเอาการันตีเลยเหรอเอาจริงๆ เฮ้ย ใช่ ฟออากาศเต็มเฮ้ยมาเหอะวะกูไหว้ละเฮีย มาเหอะวะ โอ้ ถามจริงๆมาแค่นี้มึงมีโทมึงมีฟออากาศเหรอวะ ไอ้เหี้ย มึงมาแค่นี้มึงไม่ต้องมีฟออากาศก็ได้นะ ในชีวิตอ่ะ โอ้โห เล่นเอาสุดเลยว่ะ โอ้ พอแล้วน้อง14 GR ออกก็บ้าแล้ว โหแป๊บแป๊บ แป๊บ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 จะ แป๊บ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 จะหมดตูด แป๊บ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 จะหมดตูดแล้วเฮีย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มาแล้วมาแล้วขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากนี่ขอบคุณมากขอบคุณมากพีเอ็มขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เฮีย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆนะ โอ้โห เกือบหมดตัวเฮีย เกือบหมดตัวโอ้ ที่จริงผมอะ เราคนคิดว่าพี่ไม่ถึงการันตีหรอกแต่ผมคิดว่าถึงนะเพราะว่าผมสามารถไปเก็บเวลแล้วก็ไปฟาร์มด่านได้นะเพราะตอนนี้ด่านผมยังเหลืออยู่คือถ้าผมถึงจริงๆอะผมก็อาจจะไปฟาร์มใช่ไหมฟาร์มด่าน แล้วก็ อาจจะ ฟาร์มเวลแล้วก็ ฟาร์มภารกิจตรงนี้นะครับ ไอ้เนี่ย ผมคิดว่าถึงนะ เพราะว่ามีเวลาตั้ง1 เดือนนะผมคิดว่าผมถึงการันตี แต่ผมก็ดีแล้วที่มันไม่ถึงนะครับเพราะว่ารอบนี้มันไม่ได้แบบเหมือนรอบอื่นนะครับตรงที่ว่ามันเป็นการันตีเศษนะคือเราตอนเราอ่ะต้องเก็บให้ได้500เศษนะทุกคน เพราะงั้นอ่ะไอ้ตรงเนี้ย สักครู่นะคน เพราะว่า ดีกว่าเดิมอ่ะเพราะว่า อันเนี้ยมันการันตีเศษเห็นไหมแต้มตรงเนี้ยไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้แลกนะ เพราะงั้นอ่ะถ้าเราได้เมื่อไหร่เราสามารถหยุดได้เลยครับมันก็เหมือนเราได้กำไรอ่ะได้400เศษฟรีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะแลกอะไรนะครับ แต่ถ้าผมแลกบูโน่ผมก็ได้เลยนะ ว่าแลกรุจิดีแต่รุจิได้50เศษอ่ะไม่เอาดีกว่า50เศษผมก็ไม่คิดว่าจะทำอยู่แล้วแหละรุจิ50เศษเองช่างมันเถอะ โหยนี่เดียวผมจะได้จาบาแล้ว เอานี่ก่อนแล้วนะ หรือว่าจาบาวะ ขาดอีกนิดหน่อยก็เวล100แล้วเนี่ย ที่แรกได้ถึงวันที่26นะครับ โหคิดหนักเลยว่ะ ถ้าทำก็ได้ตัวนี้มาเล่นนะ เอาบูโน่ก็ได้อะ โอเค แล้วก็ เอาจาบาสักตัว โอเค ไป พอ แค่นี้ผมพอเลยผมพอเก็บ EX ไปทุยไม่ใช่เก็บไว้ EX ตัวหน้านะครับ นี่เศษผมได้เยอะมากเดี๋ยวผมไปยัดคิซารุ ก่อนนะครับแล้วผมก็คงต้องเปลี่ยนตัววิ่งละลาก่อนในแชงเพื่อน เอา ไป คิซารุมาวิ่ง แล้วก็ เอา นี่ เกือบเรียบร้อยเลยนะเนี่ยทำไปเล่น150ก่อน ได้ไปเล่นได้นะครับ ผมต้องไปยัดออฟอีกนะครับ มูราคุโมะบอกเลยตัวนี้โหดมากนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปฟังผมแปลเทสกิลก็ไปฟังได้คลิปที่แล้วนะที่ผมให้คะแนนความโกงมัน10เลยนะแต่ต้องมารอดู gameplay จริงๆว่าเป็นยังไงนะ โหเกือบหมดตูด ดีที่ยังเหลือตูดอยู่นะครับนี่600กว่าเพชรนะครับ ไป ผมเตรียมของไว้พร้อมอัพอ่ะ นี่ไง ปึ๊บ ขอคิดก่อนที่จริงผมคิดไว้นะว่าเซตที่ดีที่สุดอะ ของ อันเนี้ยคือ นี่ครับ นี่เลยเซตนี้เลย ย่น 28% อันเนี้ย ผมมองว่าเซตนี้ดีสุดนะครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยไปทำผมต้องไปโยกเหรียญด้วยนะ เมื่อกี้ผมได้บรูโน่มาด้วยเนาะ เดี๋ยวผม mark ไปก่อน น้ำเงิน ไป เผื่อได้เอาบรูโน่มาวิ่ง ไป ปึ๊บ เดี๋ยวผมเติม part ผมก็น่าจะได้เพราะว่า part คูณ2นะเดี๋ยวผมต้องไปเล่น part แล้วผมก็ต้องไปเติม part อีก นี่ผมทำไว้อยู่นะครับของ รุจิ ซึ่งใส่ได้ของ Cypher Pole นะ ไป ของรุจิมาใช้ก่อนเลย ผมว่าถ้าเทียบเหรอถ้าเน้นในเรื่องของวิ่งอะผมว่าผมชอบบรูโน่มากกว่า รุจินะแต่ผมไม่รู้ว่าในเบต้าตอนนี้รุจิเป็นยังไงนะยังไม่ได้ลองเจอนะกับคิซารุนะ ไป ครับได้143แฮะ เดี๋ยวผมต้องมาดันในพวกนี้ขึ้นอีกอะเดี๋ยวผมต้องไปเล่น โอเค ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ว่าผมลองไปอ่านดูแล้ว ผมลองไปทำความเข้าใจนะครับว่า ใส่เซตเหรียญไหนให้ คิซารุดีที่สุดซึ่งผมก็ได้คำตอบว่าเป็นเซตเหรียญนี้นะไม่ใช่3ไคโดนะเพราะว่า ไม่ใช่เซตเหรียญนี้สิ เนี่ยว่าอะไรมันคิวแล้วมันได้เลือด 5% ครับเมื่อเคโอศัตรูนะแล้วได้ย่น2 28% ซึ่งคิซารุเน้น skill 2นะเพราะ skill 2มันสามารถแทงได้รัวๆนะครับมันไม่ได้เน้น skill 1นะ คิซารุมันเน้น skill 2นะแต่ว่าถามว่าย่น1ก็ได้ไหมได้ครับแต่ว่า มันก็โหดทั้ง2 skill แหละเพราะ skill 1อมตะแต่ว่า skill 2มัน warp ธงได้แล้วก็ warp ธงไม่พอมันสามารถแทงได้รัวๆนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าเป็นอีกอันนึงก็คือใช้2แล้วย่น1ของ ผมจำไม่ได้ว่าของตัวไหนนะ ผมลองไปหาเส้นเหรียญแล้วอ่ะผมไม่แน่ใจว่า ถ้าไม่ใช่เหรียญเส้นเหรียญอีเวนต์มีหรือเปล่าเพราะว่าผมลองไปดูแล้วมันไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยผมก็เลยลองคิดดูเอ๊ะอันนี้มันดีกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ดิเนี่ย เพราะว่าอันนี้ก็จะได้เด้งเลือดด้วยนะถ้าโดนซับปิว 3% นะครับแล้วก็ จะได้5%เมื่อ KO ศัตรูนะครับซึ่งเส้นเหรียญนี้เป็นผมมองว่าเส้นเหรียญที่แบบว่า ดีอะแถมทำไปมันไม่ได้โยกใส่ได้แค่ คิซารุนะมันโยกใส่ได้ทุกตัวนะครับ ที่เน้น skill 2นะ ผมก็เลยมองว่าผมใช้เส้นเหรียญนี้นะ ถามใครโดนถามว่าได้ไหมก็ได้ครับผมเนี่ยโยน1แต่ว่าส่วนใหญ่คิซารุอะ เราไม่ได้อยากโดนตีครับผม เราต้องพยายามเลี้ยงเลือดให้ เต็มเอาไว้เรื่อยๆนะให้เต็มเอาไว้ตลอดนะครับ ถ้าเรา เลือดต่ำเนี่ยมันก็จะไม่ได้ trait ที่ เขาเรียกว่าไงนะ การ skill อะ หลบ dodge อัตโนมัตินะครับก็คือไม่โดน skill แน่นอนอะ ของ trait มันถ้าเลือด100เต็มนะครับเพราะงั้นเราต้องพยายามเลี้ยงเลือดให้มันเต็มตลอดนะเพราะงั้นไอ้อันเนี้ยผมเลยมองว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับ เน้น skill 1เอาไว้ตอน เขาเรียกว่าไงนะ ตอนเรา โดนตีธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่า มันก็ได้เหมือนกันนะมันก็ได้ทั้งคู่นะ ได้แหละแต่ผมชอบส่วนตัวผมชอบเซตเหรียญนี้มากกว่านะ เอ้ยผมต้องสลับเป็นอันนี้ดินี่ไม่น่าเชื่อว่ารอนี้จะได้ใช้นะโหเฟี้ยวจัดโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้ครับทุกคน นะสำหรับคิซารุเปิดไปแล้วนะครับเกือบหมดตัวแต่ยังไม่หมดใจ นะครับถือว่าดวงดีมากนะ ผลประกอบการเสียไปทั้งหมดอยู่ 1,500 เพชร ได้คิซารุมาผมว่าคุ้มนะ ดีกว่าไปจบการันตีนะครับ 3,000 เพชร แล้วมีอะไรมาเนี่ย อ๋อมี pattern ที่สามารถ หมุน310องศาได้แล้วปะ โอเคครับทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ดีนี้หน่อยละกันนะครับไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ